สวัสดีครับทุกคน และวันนี้พวกผมทั้งหกคนจะพาทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศการท่องเที่ยวที่มีทั้งธรรมชาติที่สวยงาม และมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย ที่จะทำให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ธรรมชาติ และเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้วิถีชีวิตของคนในชุมชน การท่องเที่ยวเชิงนวัตวิถี โดยชุมชนเกาะหมาก อำเภอปากพยูน จังหวัดพัทลุง
ครับ ตอนนี้นะครับก็เวลาเก้าครึ่งนะครับ โอทูพัทลุงครับผม
และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงชมดาวลานยอ สถานที่ท่องเที่ยวสุดสำคัญของชุมชนเกาะหมาก ที่เป็นที่ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินสุดสวยงาม ทั้งยังเป็นศูนย์กลางความร่วมมือของชุมชน ในการประสานเครือข่ายจากกิจกรรมท่องเที่ยว ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบ้าน ซึ่งบอกได้เลยว่าทางชุมชนนั้นมีกิจกรรมให้เลือกทำมากมาย ประกอบไปด้วย กิจกรรมประติมากรรมทราย ไทรมงคล ไข่ในหิน กินร้อยปล่อยล้าน ทริปจักรยานเที่ยวชุมชน ขนำติดล้อ บ้านปลาต้นลาโพ ชิงช้าคายัก หนึ่งต้นร้อยเรื่องราว ล่องเรือฟอกปอดกอดทะเล ออกเรือยกไซจับกุ้ง ผู้เฒ่าเล่าเรื่อง ดูแล้วทำตามภูมิปัญญา น้ำพริกเจ๊สะ สวนพรวณิช ปิ่นโตชุมชน เก็บขยะลดมลพิษ กินเหล้าบ้านเพื่อน ซึ่งบอกได้เลยว่ากิจกรรมทั้งหลายเหล่านี้จะมีชาวบ้านในชุมชนช่วยกันดูแล และในวันนี้เราจะเลือกทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ เปิดมาที่กิจกรรมแรกของวันกับกิจกรรมผู้เฒ่าเล่าเรื่องกับลุงสมพร วิทยากรอาวุโสของชุมชนเกาะหมาก ที่จะพาเราไปเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของชุมชน ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าลุงสมพรเนี่ยเล่าได้สนุกมาก ทั้งยังแอบแวะนินทาภรรยาตัวเองให้พวกผมฟังแม่จังหวะนี้ก็ยิ้มกันตามๆไปเลยละครับ หลังจากรับฟังประวัติศาสตร์ชุมชนจากลุงสมพรเสร็จ พวกเราก็ได้ทำการเดินทางไปยังอีกสถานที่หนึ่งในชุมชนเกาะหมากเพื่อทำกิจกรรมที่สอง ซึ่งจะเป็นกิจกรรมอะไรเราไปดูกันเลยครับ กิจกรรมที่สองในวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับผลิตภัณฑ์ชุมชนที่สำคัญของชุมชนเกาะหมาก และได้ลงมือทำพร้อมกับเรียนรู้ประวัติความเป็นมาในกิจกรรมไข่ในหินกับป้าเขียววิทยากรนำกิจกรรมครับ
ป้าเขียวเคยไปออกงานที่ที่เมืองทองอะค่ะ เขาถาม เขาถามว่าพัทลุงอยู่ส่วนไหนของประเทศไทย มันเจ็บนะ มันเจ็บจี๊ดมากเลย ความรู้สึกของเราอะ ใครจะรู้จักป้าเขียวก็เลยมีความรู้สึกว่ามันมันอยู่ในใจเนาะ
ครับ
มันอยู่ในใจว่า เออเราอะ ต้อง ทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่ให้ ให้เขารู้จักชุมชนเราอะ
ครับ
ผ่านผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็เลยคิดขึ้นมาว่าเอ้ยมาทำไข่เค็มดีกว่า แล้วเราก็เอาไปใส่กับหินทรายแล้วก็ให้มันดูโดดเด่นกับ
โคตรหนุกอ่ะนี่ผมเริ่มเซียนแล้วนะป้า
เก่งมากเลยลูก
เดี๋ยวผมมาสมัครงาน
ที่ขาด ที่ขาดพนักงานอยู่
จริงไหมนี่นี่นี่เริ่มสวยแล้วนะป้านะ
มี ใช่ใช่
ไม่ได้แล้ว
มีแต่คนแก่
นี่มด เดี๋ยวผมมาทำ TikTok ให้เอาไหมป้ามด
ๆได้เลยลูกเชิญยินดีเลยค่ะ
ว่ามาทำเนี่ยคือป้าก็คือ
บอกเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ทั้งสนุกและทั้งเพลินเลยทีเดียวนะครับ
ไข่เค็มตลอด
ชอบจัง
พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้วิธีการทำไข่ในหิน หรือไข่เค็มสูตร signature ของชุมชนเกาะหมาก และได้เรียนรู้ความเป็นมาของผลิตภัณฑ์ชุมชนเกาะหมาก โดยมีป้าเขียวคอยให้ความรู้และคอยสอนทำซึ่งบอกเลยว่าสนุกมากๆเลยครับ
อ่านี่ครับเราเราก็ทำกันเสร็จแล้วนะครับสำหรับไข่ในหินของเราก็แต่ละคนเนี่ยจะได้ไข่ในหินของเราเนี่ยกลับไปกินกลับไปฝากนะครับ เยอะแยะเลย ซึ่งนะครับ ในวันนี้กิจกรรมไข่ในหินของเราก็เสร็จแล้วต้องขอบคุณป้าเขียวเป็นอย่างมากนะครับ ที่สอนัเราทำนะครับ
คร บขอบคุณครับ
ก็บอกเลยว่าสนุกมากเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสจะเอาไปให้เพื่อนๆได้ทำในห้องนะครับ แล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมอะไร เราไปดูกันเลยครับผม
ระหว่างรอกิจกรรมต่อไปนะครับ พวกผมก็ได้มาเดินเล่นชมความสวยงามของธรรมชาติในชุมชนเกาะหมาก รอไม่นานก็ได้ยินเสียงกิจกรรมที่สามของเรามาแล้วครับ และก็เดินทางมาถึงกิจกรรมที่สามของเราในวันนี้นะครับ กับกิจกรรมขนำติดล้อกับพี่บอยคนขับรถของเราในวันนี้ครับ ซึ่งพี่บอยก็เป็นหนึ่งในชาวบ้านในชุมชนเกาะหมากนะครับ วันนี้ก็อาสามาเป็นไกด์นำเที่ยวนะครับ พาพวกเราไปนั่งขนำติดล้อ แวะชมจุดเช็คอิน ชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม อันเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนเกาะหมาก ซึ่งจะมีที่ไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ
นี่นะครับเราก็อยู่ที่สถานที่เช็คอินแรกนะครับ ก็คือหมู่ที่เจ็ดของเกาะหมากนะครับ ก็คือเป็นสถานที่เช็คอินที่เรียกว่าอุโมงค์สวนยางนั่นเองครับผม
เรื่องยาก
นี่ครับก็จะเห็นเป็นอุโมงค์สวนยางทอดยาวไปเลยเป็นความสวยของธรรมชาตินั่นเองครับ ไปกันต่อจุดที่สองครับ
ไปกันต่อ
และนี่ก็คือจุดเช็คอินจุดที่สองของพวกเรานะครับ นั่นก็คือทุ่งหญ้าสะวันนาแห่งอำเภอเกาะหมากนะครับผมตำบลเกาะหมาก ตำบลเกาะหมากครับผมนี่ครับถ้าเกิดหันไปดูด้านหลังนะครับ จะเป็นวิวสวยมากนะครับ
อยู่ที่จุดที่สามครับ ศาลทวดคลองกูดครับสะพานนี้นะครับเชื่อมระหว่างหมู่ที่สิบกับหมู่ที่สี่ครับของตำบลเกาะหมากครับอำเภอปากพยูนครับ นี่ครับ เป็นศาลศาลทวดจระเข้ครับเขาบอกว่าที่ตรงนี้ถูกเบอร์บ่อยครับ
ใช่ครับบ่อยๆแล้ว
ใช่ครับ
เราไปกันต่อที่ที่สี่เลยครับผม
ครับผม บ๊ายบาย
ระหว่างทางไปยังจุดเช็คอินที่ สี่ พี่บอยก็ได้พาเรามาแวะชมสิ่งมหัศจรรย์ที่กลายเป็นหนึ่งในจุดเช็คอินที่น่าสนใจ นั่นก็คือต้นไม้รูปหัวใจในชุมชนเกาะหมากนั่นเองครับ
ครับตอนนี้ก็อยู่ที่จุดเช็คอินที่สี่ของเรานะครับ วัดชนทาวดีนะครับ ก็เป็นเขตที่เป็นสุดแดนของจังหวัดพัทลุง แล้วก็ห่างออกไปไม่ไกลประมาณแปดนาทีแล้วก็จะเป็นจังหวัดสงขลานั่นเอง
ใช่ครับน้ำไปครับ
ครับ
นั่งเรือ
บริเวณอ่าสทิงพระนะครับก็ฝั่งนี้ก็จะเห็นกังหันลมนะครับ
ใช่เลยครับ
และในส่วนจุดเช็คอินสุดท้ายเราได้รับเกียรติจากไกด์คิมหรือไกด์เจ๊กมาทำหน้าที่เป็นพลขับในตอนนี้ครับ
ก็คือจุดเช็คอินสุดท้ายครับเพราะว่าจุดเช็คอินที่ห้านะครับก็คือต้นไทรอบรักครับ ซึ่งต้นไทรอบรักเนี่ยมีอายุมากกว่าหกร้อยปีนะครับ เราอยู่กันที่อ่าหมู่ที่สิบอ่าตำบลเกาะหมากอำเภอปากพยูนนะครับ นี่ด้านบนครับดูเลย
ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากเลยครับ
ครับผม และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นจุดเช็คอินสำคัญสำคัญที่เราจะได้ไปเที่ยวในตำบลเกาะหมากโดย อ่าขนำติดล้อนั่นเองครับผม
ครับ
และเดี๋ยว เราจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมกับกิจกรรมต่อไปของเราเลยนะครับ อาทิตย์เริ่มจะตกดินแล้วไปดูกันเลยครับผม
หลังจากที่เหนื่อยจากการที่ได้ทำกิจกรรมสนุกๆมาทั้งวัน พวกเราก็ได้กลับมายังชมดาวลานยอ เพื่อมาชมแสงอาทิตย์ตกดินยามเย็น ให้ความสวยงามของธรรมชาติ คอยเยียวยาพลังกายพลังใจ และทั้งนี้เราอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับชายคนหนึ่ง ชายผู้เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของการท่องเที่ยวของชุมชนเกาะหมากแห่งนี้ครับ
โอเคครับ ผมชื่อคิมหันสุวรรณรังสีนะครับ เป็นประธานกลุ่มท่องเที่ยวโดยชุมชนตำบลเกาะหมาก และก็เป็นเจ้าของชมดาวลันยอครับ ก็คือชุมชนเนี่ยเดิมทีเนี่ยเราก็เป็นชุมชนเขาเรียกว่าเป็นชุมชนชาวประมงเนาะ ก็ก็จะมีการทำทำอาชีพประมงเป็นหลัก การแปรรูปอาหาร แต่ปัญหาของการแปรรูปอาหารหรือการทำประมงเนี่ยก็คือมันจะมีรายได้ที่ไม่สม่ำเสมอ คือเราเริ่มจากปัญหาชุมชน หนึ่งปัญหาเรื่องทรัพยากร ที่ เกิดการใช้จนไม่มีกฎกติกาในการจัดการ นะครับ เช่นการจับปลาเกินกำลังขนาด overfishing การ ทำในเรื่องของ เข้าไปบุกรุกในพื้นที่ป่า ป่าอนุรักษ์อะไรประมาณนี้นะครับ หรือการการจัดการในเรื่องของขยะที่มาจากการท่องเที่ยวหรือปัญหาครัวเรือนนะครับ ส่งผลให้ถึงในเรื่องของด้านเศรษฐกิจก็คือรายได้ที่ไม่สม่ำเสมอเนื่องจากทรัพยากรเหล่านั้นไม่เพียงพอ เราก็เอาการท่องเที่ยวเข้ามาก็คือให้นักท่องเที่ยวเข้าถึงในเรื่องของรูปแบบการจัดการท่องเที่ยว เขาก็จะได้รายได้สองทางก็คือหนึ่งเอาได้กุ้งปลานั้นมาขาย สองก็คือได้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งพาเขาไปเที่ยวในวิถีตัวเองที่ปฏิบัติขึ้นมา ในลักษณะของการจัดการการท่องเที่ยวของเราก็คือเรามีโมเดลในการจัดการก็คือแยกกันทำรวมกันขายภายใต้มาตรฐานเดียวนะครับ แยกกันทำก็คือแต่ละคนเนี่ยกระจายทำตามจุดตามฐานตามบ้านของตัวเอง รวมกันขาย รวมกันขายก็คือรวมตัวกันนำเสนอแสดงออกขายกิจกรรมไปผ่านท่องเที่ยวโดยชุมชน ภายใต้มาตรฐานเดียวหมายความว่ารูปแบบในการจัดการเนี่ยมาตรฐานที่เรากำหนดเอาไว้ เช่นไข่ในหิน ในกล่องมี
ครับผม
หกใบ
อ่า
แล้วจะต้องเป็นขนาดเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ศูนย์สองเบอร์เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการจัดการกิจกรรมประติมากรรมทรายก็จะเป็นฐานกิจกรรมมีขนาดรูปแบบในการจัดการก็คือมีตั้งแต่ขนาดครึ่งกระดาษ เอ สี่ นะครับเป็นภาพวาดเนาะเป็นวาดภาพวาดกรวดทรายนะครับและก็อย่างที่สองก็จะเป็นในส่วนของ เอ สี่ แล้วก็ใหญ่ขึ้นไปนั่นก็คือรูปแบบของการจัดการการท่องเที่ยวของเรา ก็เราทำกิจกรรมในลักษณะของการจัดการการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบ ให้นักท่องเที่ยวมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อทรัพยากรที่ตัวเองใช้นะครับ ก็คือ ใช้ทรัพยากรอะไรก็จะต้องสร้างทรัพยากรนั้นคืนกินกุ้งก็ต้องปล่อยลูกกุ้ง ตัดต้นไม้หรือว่าใช้ในเรื่องของพืชธรรมชาติก็ต้องปลูกต้นไม้คืนธรรมชาติ โดยเฉพาะตอนนี้เรามีในเรื่องของกิจกรรมการทำบ้านปลามีชีวิตบ้านปลาต้นราโพ คือตอนนี้เนี่ยเด็กเยาวชนเนี่ยเราก็มีค่ายนักสืบธรรมชาติที่มาสร้างในเรื่องของให้เด็กได้มีคุณค่า มีความใส่ใจในเรื่องของการจัดการการท่องเที่ยว เชิงอนุรักษ์และรับผิดชอบในพื้นที่ ครับผมอันเนี้ยนี่คือปัญหาต่างๆที่เกิดในชุมชนเราซึ่งเราใช้การท่องเที่ยวเข้ามาจัดการ
และนี่ก็คือภาพรวมกิจกรรมในวันแรกที่ผมและเพื่อนๆเนี่ยได้มาทำในการท่องเที่ยวชุมชนเกาะหมากนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเหนื่อยและสนุกมากๆครับ ก่อนจะค่ำเราก็ถ่ายรูปสวยๆกับวิวสวยๆของชมดาวลานยอ เก็บภาพสวยๆความทรงจำดีๆกับเพื่อนฝูง และเดินทางไปยังที่พักเพื่อเตรียมตัวทำกิจกรรมในวันต่อไปกันเลยครับ เริ่มต้นกิจกรรมเช้าวันที่สองในวันนี้นะครับ พวกผมก็ได้ทำการออกเดินทางจากที่พักตั้งแต่เช้าไปยังชมดาวลานยอ เพื่อเตรียมตัวทำกิจกรรม ซึ่งบอกได้เลยว่านะครับในวันนี้จะมีกิจกรรมพิเศษ เพราะว่ามีน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนจะนะนะครับ จะมาทำกิจกรรม พวกเราทั้งหกคนเนี่ยก็เลยอาสาขอช่วยพี่คิมเป็นสตาฟในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูกิจกรรมของเราในวันนี้ ผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจดูเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ
อย่าไปเหยียบมด มดทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับนี่ก็คือเหยียบหอยเชอรี่ตายหนึ่งตัว ดูครับ ดูดูคนเหยียบ
นัดตอนบุรีรัตน์
นี่คือคนเหยียบหอยเชอรี่ตายนะครับ
ผมพูดในฐานะคนรักสิ่งแวดล้อมนะเขาบอกว่า
ล้มมา
เขาบอกว่ามันตายแล้วแต่ตายแล้วสัตว์อื่นสัตว์อื่นก็เอามาทำประโยชน์ได้
เอาเลยคือจังหวะเมื่อกี้ไง
ไม่มอสเห็น
ตั้งใจ
มอสเห็น
แล้วบอกเขาหอยเชอรี่แล้ว
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
นัดตอนบุรีรัตน์
ผู้ชายคนนี้มันคือบ้านของสัตว์
ฟังนะหอยเชอรี่ฟังนะหอยเชอรี่เป็นสัตว์รุกรานครับเพราะว่างั้นเราต้องทำลายมันให้ทิ้งเพราะว่ามันไม่ไม่เหมาะกับสิ่งแวดล้อมในตรงนี้ครับเพราะมันเป็นสัตว์
ชาติหน้าถ้ามอสเกิดเป็นหอยเชอรี่อ่ะ
ผมไม่
สำหรับกิจกรรมที่น้องๆนักเรียนจะมาร่วมทำในวันนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยกิจกรรมบ้านปลาต้นราโพและกิจกรรมกินร้อยปล่อยล้านนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นกิจกรรมที่รักสิ่งแวดล้อมสุดๆไปเลยแหละครับซึ่งในตอนนี้นะครับพี่คิมก็ได้มอบหมายงานให้สตาฟตัวน้อยอย่างพวกเราเนี่ยช่วยกันขุดเจาะหลุมสำหรับปลูกต้นราโพเพื่อทำบ้านปลานั่นเองครับซึ่งในตอนแรกนะครับก็ดูเหมือนท่าจะไม่รอดนะครับลื่นบ้างตกน้ำไปบ้างนะครับอย่างสมาชิกในกลุ่มของเราท่านนี้นะครับทำงานอยู่ดีๆก็ลงไปจับปลาซะงั้นเลยครับ หลังจากที่ลองผิดลองถูกกันมายกใหญ่นะครับตอนนี้ก็เริ่มชำนาญขึ้นและเริ่มรู้สึกสนุกแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยน้องๆเด็กนักเรียนจากอำเภอจะนะก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มทำกิจกรรมเนี่ยผมอยากจะพาทุกคนไปรู้จักกับชายผู้เป็นบุคคลสำคัญในการทำกิจกรรมในวันนี้ครับ
ที่ชื่อพี่พึ่งชื่อจริงธวัชชัยจันทร์แสงเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เทศบาลตำบลเกาะหมาก ในเรื่องการทำบ้านปลานะครับมีส่วนช่วยมากเลยครับในการ สร้างเป็นแหล่งที่พักของสัตว์น้ำเล็กๆเพราะว่าสัตว์น้ำเล็กๆเนี่ยมันต้องอาศัยพื้นที่หลบภัยสำหรับการเอาตัวรอดเพราะสัตว์น้ำเล็กๆเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นสัตว์วัยอ่อนการหากินอะไรอ่ะมันมันจะลำบากกว่าสัตว์ตัวโตมันถึงต้องมีเขตอนุรักษ์ถึงจะมีบ้านปลาที่ไว้เป็นแหล่งหลบภัยของสัตว์น้ำขนาดเล็กแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสัตว์น้ำมันจะโตขึ้นมันจะขยายพันธุ์ออกไปจากบ้านปลาทำให้ชุมชนได้หากินกันอย่างยั่งยืน ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเราเนี่ยครับการในการปล่อยพันธุ์กุ้งพันธุ์ปลาเนี่ยครับสัตว์น้ำวัยเล็กๆเนี่ยครับเหมือนถ้ามันเกิดไข่เองตามธรรมชาติเปอร์เซ็นต์ในการรอดมันน้อย พอเปอร์เซ็นต์ในการรอดมันน้อยเราต้องเอา ลูกกุ้งตัวนี้ไปอนุบาลเพื่อให้มันพร้อมที่จะลงสู่ธรรมชาติแล้วอัตราการรอดจะสูงขึ้นหลังจากมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำพันธุ์กุ้งพันธุ์ปลาเนี่ยทำให้ชาวบ้านมีรายได้เยอะขึ้น การท่องเที่ยวจากแต่ก่อนต้องหาวิ่งหากุ้งหาปลาจากที่ไกลๆตอนนี้เราในชุมชนเรามีกุ้งมีปลาพอที่จะให้นักท่องเที่ยวได้กินได้รู้วิถีชีวิตของ ในการหา หากุ้งหาปลาในพื้นที่ทะเลสาบ ครับก็ ก็กับผมในนามของเจ้าหน้าที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำเทศบาลตำบลเกาะหมากก็อยากเชิญชวนน้องๆไม่ว่าสาขาอาชีพอะไรมาทำกิจกรรมในเรื่องการ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำหรือว่าการทำในเรื่องอื่นก็ได้ครับเรื่องขยะเรื่องต่างๆนะครับเข้ามาทำเกี่ยวกับเรื่องในชุมชนเยอะๆแล้วก็ภาพมันจะออกไปมันจะทำให้เด็กเด็กรุ่นใหม่แล้วเห็นความสำคัญในเรื่องการรับผิดชอบต่อสังคม
และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดที่พวกผมทั้งหกคนได้มาเลือกทำในการท่องเที่ยวโดยชุมชนเกาะหมากบอกเลยนะครับว่าสนุกมากๆเลยละครับถึงจะเป็นการท่องเที่ยวในเวลาสั้นๆแต่กลับแฝงไปด้วยความทรงจำที่อบอุ่นและมีความหมายมากมายที่นี่ทำให้พวกผมได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างใกล้ชิดและสัมผัสกับวิถีชีวิตของคนในชุมชนและสิ่งที่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็คือความน่ารักของคนในชุมชนพวกผมเนี่ยอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเลือกทำกิจกรรมท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่ชุมดาวลานยอเกาะหมากพัทลุงกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ